สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องKOONV Channel ครับวันนี้เราก็จะมาชมครัวแม่เชอรี่
ครัว คุณแม่เชอรี่
กันนะครับท่านผู้ชม
วันนี้เราก็แทบจะไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้อยู่ในบรรยากาศที่ มีสวนป่าสวนผักผักมากมายในสวนแห่งนี้ ตั้งแต่หน่อไม้เป็นกอไผ่กอไผ่ที่เยอะมากสุด แล้วก็ เราก็จะไปดูว่าวันนี้คุณแม่เชอรี่จะทำอะไรให้เราทาน
นี่คือใบชะพูครับพี่น้อง สวนชะพูครับ
เพราะว่านี่คือสวนป่าแม่เชอรี่ครับพี่น้อง
ของกินบนดอยกินหมูเป็ดไก่ของป่ามากมายผลไม้มากมี อยากจะกินของแปลกรสดีแต่มันไม่มี หายากที่บนดอย เห็นในทีวีที่เขาโฆษณาเขากินมาดูท่าทางอร่อยหมูสับต้มยำกุ้งไม่มีที่บนดอยจะกินอร่อยต้องลงดอยไปซื้อหา โยคือยา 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 โยคือยามาม่าอร่อยดีของกินแบบนี้ไม่มีที่อาคาไม่มีไฟฟ้า ดื่มได้แต่น้ำต้มกากา โยคือยา โยคือยาแปลว่าอร่อย อยากให้มีมาม่าที่บนดอยกินให้อร่อยที่บ้านอาคาถ้ามีไฟฟ้า ไม่ต้องใช้กาต้มกิน
คุณมาคุณจะไปทำอะไร
โอเคได้ละ
ไปไหน
อ๋อจะไปหาหน่อไม้
อ๋อ
ไปขุดหน่อไม้หน่อไม้เนี่ยมันเยอะมาก
ขออนุญาตยังมาลักหน่อไม้เขาหรือเปล่า
ขออนุญาตแล้วขออนุญาตแล้ว
ใช่ไหม
อืม
นี่นะ
เจ้า ขออนุญาตเจ้าที่แล้วเจ้าถิ่นเจ้าของ
โอเคเจ้าที่เจ้าที่เจ้าที่แรงนะคะ
นี่ เจอหน่อไม้เนี่ยโหฉันชอบมากเลยเนี่ยดีใจที่สุดในโลกเนี่ยบอกว่าเรามาเข้าป่าด้วยนะ จะเจองูไหมเนี่ย สาธุปากไม่ดี
ปากไม่ดี
โอ้แย่แย่โอ้ตายแล้ว เธอมาหาเมื่อไหร่อะโอ้ยอย่าเพิ่งโทรมาสิ
<coughs> เขาเจ้าของก็จำได้เลย
ไม่เป็นไร นี่เหรอโอ้ย อุ้ยตายแล้วสองหน่อดีจังเดี๋ยวฉันขอรับแป๊บนึง เดี๋ยว พร้อมให้ฉันทำด้วยเธอ
ตาย เอาแม่งฝันถึงบ้านอีกแล้ว
ฉันเกิดมาในชีวิต
เกิดมา
ฉันก็ไม่
เป็นไฮโซซิ
สูสิเนี่ย มาหาดอกไม้กันนะ โอ้ตายแล้วฉันหัวเราะ
มันงาดง่ายเลยกันมีดเขาคมมากพี่น้อง
ไม่ โอเคโอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนเอ้ยมาควีนสแลนด์สนุก
กล้องหรือยังนะ
ขอบคุณจ้า จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าทุกกำลังใจจ้า อีกอันอีกหน่อยหนึ่ง
เจ้าของยังมาเลยอีกหน่อยนึงอยู่ข้างในเลย ตายเรียบๆแล้ว
โอเค โอเคขอบคุณค่ะทุกกำลังใจเพื่อนๆเอ้ย
แล้วเดี๋ยวหน่อไม้ดอกเบ้อเร่อเลย โอ้ยน้องเวลา น้องเวลาหน่อเบ้อเลยขอเขาแล้วไม่ได้ขโมย แต่ยังไงก็เอาไปซิดนีย์ไม่ได้ต้มเอาไปได้ต้ม <laughs> ถ่ายทอดบอกว่าอีกสนามบินจับ โอ้ยดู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 โอ้ยตายฉันดีใจกับเธอด้วยนะเนี่ยปกติฉันเห็นข้างนอกอะสองอัน ป๊าดน้องวีระ
บอกชื่อสิเขาก็รู้กัน
ขอโทษ โทษ ขอโทษขอโทษ ไม่ขอเขาแล้วอนุญาตเขาแล้วจ้ะ
แต่คนทั่วโลกนะเขารู้แล้วว่าเรามาเอาหน่อไม้
ไม่เป็นไร ขออนุญาตเจ้าของแล้ว เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย สุดยอดเลยโอ้เอามีดเปล่า โอ้ได้แล้วเว้ย ใหญ่มาก
พอกินบนดอยกินหมูเป็ดไก่ของป่ามากมายผลไม้มากมี
เอาอันนี้เขี่ยก่อน เอาไอ้ถ้วยเขี่ย เออเขี่ยก่อนเขี่ยนี่ออกก่อน
อยากจะกินของแปลกรสดีแต่มันไม่มี
อืม
โอ้ยหน่อไม้เยอะเลยกันเยอะเลย
หายากที่บนดอย
ไว้ก่อน
เห็นในทีวีที่เขาโฆษณาเขากินมาดูท่าทางอร่อยหมูสับต้มยำกุ้งไม่มีที่บนดอยจะกินอร่อยต้องลงดอยไปซื้อหา โยคือยะ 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 โยคือยะมาม่าอร่อยดีของกินแบบนี้ไม่มีที่อาคาไม่มีไฟฟ้า กินได้แต่น้ำต้มกากา โยคือยะ โยคือยะแปลว่าอร่อย อยากให้มีมา มาที่บนดอยกินให้อร่อยที่บ้านอาคาถ้ามีไฟฟ้า ไม่ต้องเพกาต้องกิน โยคือยะ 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 โยคือยะ
มาม่าอร่อยไหม
โยคือยะ มาม่าอร่อยที่สุดเลย
คุณที่เป็นกำลังใจ
ครับตอนนี้เราก็ถึงจุดมุ่งหมายที่เราจะ
คอยชม อยู่ที่ ออสเตรเลีย
มาแล้วนี่ก็คือ
ชุมชนชายป่า
Kitchen แม่เชอรี่ เดี๋ยวเราก็จะไป
ของไทยของ
ครับ ท่านผู้ชม
กินครบ ครันเดี๋ยวเราก็เข้าครัวกัน เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าครัวใน ครัว Cherry Kitchen เลยนะครับวันนี้ นะฮะ จากครัวนะ
ค่ะ ส่วนคุณเชอรี่ เราจะผัดฉ่ากันวันนี้นะคะ ออสเตรเลียผัดฉ่า
Go
โอ้ ดูสิ ครัว คุณเชอรี่
What is it คะ What is it ฝรั่งเขาเรียกอะไรคะเนี่ย
That's turmeric.
โอ้ turmeric นะคะก็เรียก
White turmeric galanga กระชาย
นะคะ
โอ้ my gosh
ภาษานี้อังกฤษสุพรรณนะคะต้อง
my gosh going to look very delicious.
perfect ค่ะ โอ
แค่นั้น
้ ต้องใช้ประมาณเท่าไหร่คะมะเขือพวงสำหรับทำแต่ละที
โอ้ไม่ใช้ประมาณสักถ้วยชาก็พอค่ะ
โอเค ถ้าใส่เยอะมันไม่อร่อยหรือไง
ใช่ใส่เยอะแล้วมันแลเยอะไปเราเอาแค่ลายๆหน่อยหนึ่งนะคะ
อือฮึ แค่เหมือนประดับนะคะมะเขือพวงเนี่ยก็แค่ใช้แค่รสชาติ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นตัวพระเอกของเรื่อง
นี่
นี่ค่ะสวยมากนะคะ ต้องเก็บเองทำเองปลูกเอง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะปลูกเองกินเองนักเลงพอใช่ไหม
<laughs> ปลูกเองกินเองนักเลงสุพรรณบุรี
<laughs> ไม่ค่อยโฆษณาเลยนะคะ นี่เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
พริกไทยสดออสเตรเลียค่ะ
โอ้ยตายออสเตรเลียทำอาหารนี้
โอ้ยปลูกเองทำเอง
ถ้าไม่มีพริกไทยตัวนี้มันก็ไม่อร่อยหรือไงคะคุณแม่ใช้ตัวอื่นแทนได้ไหม
ไม่ ก็ได้ค่ะ ไม่มีพริกไทยค่ะ แล้วก็เอาพริกไทยดำแช่น้ำ
โอเค
ได้เหมือนกันพริกไทยแช่น้ำค้างคืนไว้
โอ้ สูตรใหม่นะครับคือถ้าสำหรับเชฟมือใหม่ถ้าไม่เข้าใจนะฮะแม่เชอรี่บอกให้เอาพริกไทยดำแช่น้ำ ก็จะ
ได้รสเหมือนกันรากขี้นกนะคะมันโคมขืนถั่วพู เพราะมันขมฝ่า
โอ้ยสวยเนี่ยสวยเนี่ยค่ะออกลูกเป็นตัวผู้ค่ะมาราคีนกผักใส่ออกลูกเป็นตัวผู้ พี่น้องเอ้ยสวนเพื่อนผสมค่ะสวนผสม เริ่มต้นเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวคุณเชอรี่นะคะ ผัดฉ่าแบบสุพรรณแต่ในออสเตรเลีย เครื่องเคียงเรามีครบจากในสวนค่ะ นะคะ ทอดอะไรได้ทั้งนั้น
หอยทอดได้ผัดไทยได้
ผัดไทยได้ทอดได้เกียบ
แล้วก็มาทำแกงคั่วยิ่งง่ายกว่ากระทะเลยใช่ไหม
ง่ายค่ะใช่
ต้องต่อเลย
ใส่น้ำมันกันนิดหน่อย พริกแกงผักฉ่าค่ะ โอเคค่ะตะไคร้นะคะใส่ตะไคร้ลงไป หอมค่ะ ขมิ้นขาวนะคะ ผิวมะกรูดค่ะ แล้วก็ข่าสับค่ะ ขมิ้นนะคะใส่ไปเลย กระชายสับค่ะ ใส่ลงไปอ้าว โอ้ยหอมแล้ว หอมแล้วค่ะ
ต้องผัดนานกี่นาทีคะแม่ขาถึงจะได้เปลี่ยน สไตล์หรือคั่วให้แห้งเลยหรือว่ายังไงบอกเทคนิคหน่อยสิ
คั่วให้แห้งค่ะผัดฉ่าต้องคั่วให้แห้งนะคะเราใส่พริกแกง ไปแล้วก็ผัดให้เครื่องแกงมันเข้ากันนะคะ ให้เครื่องแกงมันเข้ากัน นะคะเข้ากันขมิ้นขาดไม่ได้นะคะขมิ้น เราใส่ใบมะกรูดสับ เนี่ยเครื่องเคียงพวกนี้ขาดไม่ได้เลยตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมสับอะไรเนี่ยใส่มีอะไรก็สับลงไปค่ะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้หรือน้ำมันธรรมดาก็ได้นะคะใส่ลงไปค่ะ โอเค แล้วเราก็ มาใส่ไก่ค่ะ ก็ใส่ปลาใส่กุ้งใส่ปลาใส่กุ้งใส่อะไรก็ได้นะคะ
ใส่อะไรก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็สุกเองนะคะ ใจเย็นๆค่ะ โอเคค่ะ
ต้องมีเทคนิคในการผัดไหมคะ ดูการจับไม้ตะหลิวหรือว่าทัพพีนี้ต้องมีเทคนิคถือไหม
อะไรอย่างเงี้ย ก็อันเนี้ยขูดขูดมันเข้าไป ขูดขูดมันเข้าไป นะคะ ทานเสร็จค่ะ โอเค พอไก่ chicken already cooked, we can put a little bit of wild eggplant on. Basil, holy basil to put in, or jungle basil, put it in. Little bit more kaffir lime chopping up. Little bit more lemongrass, doesn't matter. And peppercorn, put it in. And stirring for a couple of minutes. And after that, we put a little bit of fish sauce in. Fish sauce. Little bit of palm sugar, a little bit.
หน้าหวานเหมือนคนทำ <laughs>
And that's it, done. Yum, look, yummy, delicious. Okay, before we eat, we just top it up with kaffir lime, chopping up kaffir lime. And now I'm going to have a little bit of taste. Piece of chicken. Oh, so delicious. Now I can fry because it's so hot, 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 hot. <laughs>
โอเค Perfect
You
menu is the dinner.
wanna have a try, sir?
Yes, I will try.
เข้ามาชิม
ชิมใหม่เดี๋ยวนะชิมใหม่อ้าวนี่
อ๋อ เอางั้นเลยเหรอ
นะฮะก็ชิมอุ้ย มันร้อนอีกแล้ว มันร้อน
อ้าว
ร้อนเผ็ดร้อนชา
อ้าวชิมเข้ามา
ร้อนพริกแกงอ้าวไป
เดี๋ยวให้
ชิม
คนสวยไปชิม
เขาออกก่อน
อ้าว
อุ้ยอยู่
เป็นไงมั่งคะ
อร่อย
อืม
แซ่บ
อือหือ เยี่ยม
เยี่ยม
เออเยี่ยมโอเค
เยี่ยมแซ่บผัดฉ่าค่ะครัวคุณเชอรี่ค่ะ
เอ๊ อีกครั้ง
ครับ วันนี้ก็มีความสุข ใครดูช่องคุณวี ก็ขอให้เจริญ มีเงิน มีทองตลอด
ตลอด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 เธอ
และตลอด ไป